ก่อนที่ทุกคนจะไปชมคลิปของเตนะคะ แล้วก็กดติดตามช่องของเตด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆจากเตนะคะ แต่จะนำเรื่องราวในสวิตแล้วก็เรื่องในยุโรป วันนี้จะเป็นเรื่องร้านอาหารมังสวิรัติร้านแรกของโลกนะคะ ที่เปิดขึ้นที่เมืองซูริกนะคะ ร้านนี้ชื่อร้าน Haus Hill นะคะ เปิดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ถ้านับอายุถึงปัจจุบันนะคะ ตอนนี้ก็อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ ร้านนี้ตอนนี้บริหารงานโดยทายาทรุ่นที่สี่แล้วนะคะ คือคุณโลบฮิลนะคะ จุดเริ่มต้นของร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟัง story ของเขา แล้วเรามาฟังกันนะคะ ว่าเราจะได้บทเรียนอะไรจากการทำร้านอาหารประสบความสำเร็จที่เป็นร้านชื่อดังที่เป็น signature ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เดินทางไปที่เมืองซูริกไปในสวิตหรืออ่านตามหนังสือ guidebook ก็จะมีการ recommend แนะนำให้ไปร้านนี้นะคะ ร้านนี้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่นั้นเกิดสงครามนะคะทำให้เนื้อสัตว์ขาดแคลน แล้วร้านนี้ก็ใช้วิกฤตเป็นโอกาสนะคะ ช่วงนั้นพอไม่มีเนื้อสัตว์ก็เลยมองว่าจะเปิดร้านมังสวิรัติจะทำเมนูที่มีส่วนผสมของธัญพืชของแป้งแล้วก็ของผักและผลไม้นะคะ เพื่อช่วยให้ทุกคนมีอาหารที่ดี แล้วก็ซึ่งช่วงแรกๆที่บอกว่าได้ประสบปัญหาในช่วงร้อยปีแรก ตอนนั้นช่วงนั้นมีความท้าทายเกี่ยวกับเรื่อง การทำธุรกิจช่วงพอหลังจากสงครามที่มีการขาดแคลนอาหาร พอหลังจากนั้นสวิตเซอร์แลนด์ก็เริ่มมีก็เริ่มมีเนื้อสัตว์หาซื้อได้ง่ายขึ้น คนก็หันไปบริโภคเนื้อสัตว์มากขึ้น คนที่เป็นเจ้าของร้านอาหารนี้เขาใช้เทคนิคยังไงในการทำให้ธุรกิจเขา อยู่ได้มาเป็นร้อยๆปีนะคะ จุดเริ่มต้นจริงๆร้านนี้เป็นของคนที่อพยพมาจาก บาบาเรียนนะคะ ก็คือทางใต้ของประเทศเยอรมัน แล้วหลังจากนั้นตระกูลฮิลนะคะ ก็ได้ซื้อร้านอาหารนี้มานะคะ ตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง นะคะ บอกว่าช่วงที่มีความท้าทายในช่วงการดำเนินธุรกิจก็คือกระแสของอาหารมังสวิรัติลดลง ซึ่งมีความต้องการลดลงคุณคุณฮิลที่เป็นทายาทที่บริหารร้านอาหารตอนนี้เขาบอกว่าเทคนิคของเขาในการบริหารธุรกิจให้อยู่รอดมาถึงร้อยกว่าปี เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะให้ร้านอาหารของของตระกูลฮิลเขาอยู่ต่อไป โดยวิธีการแก้ปัญหาก็คือใช้เทคนิคในการเขาเดินทางทั่วโลกนะคะ แล้วก็ หาเทคนิคในการทำอาหารใหม่ๆ เพื่อให้เขาได้ไอเดียในการคิดเมนูในการสร้างสรรค์อาหารให้ดูน่าทาน ให้คนที่มีความสนใจเรื่องสุขภาพ แล้วก็ก่อนหน้านี้ตอนช่วงที่ร้านอาหารก่อตั้งใหม่ๆนะคะ คนกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหาสุขภาพ แล้วคุณหมอนะคะแนะนำให้งดทานเนื้อสัตว์ และเขาก็ได้หันมาทานมังสวิรัติจนทำให้อาหารมังสวิรัติเป็นที่นิยมตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยนะคะ เพราะว่าอาหารมังสวิรัติช่วยให้สุขภาพดีขึ้นทายาทคนปัจจุบันเนี่ยเขาได้ทำงานกับคนถึง สี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ ซึ่งเป็นพนักงานในบริษัทของเขานั่นเองทำให้เขาได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่หลากหลาย และได้แนวคิดหลายอย่างที่มาปรับใช้ในการทำเมนูและพัฒนาร้านอาหารเขาให้ให้ดู create และดูทันสมัยแล้วให้น่าสนใจสำหรับคนรุ่นใหม่ ร้านอาหารร้านนี้ส่วนใหญ่คนที่มาทานร้านนี้จะเป็นกลุ่มวัยรุ่น กลุ่ม Gen Y หรือกลุ่มวัยทำงานนะคะไปก่อนหน้านี้จะเป็นร้านอาหารที่เป็นลักษณะเป็นบุฟเฟ่ในการตักอาหารใส่จานแล้วก็ชั่งชั่งน้ำหนัก จ่ายเป็นจานตามน้ำหนักอาหารที่เราตักทานนะคะแล้วได้รับความนิยมมากมีลูกค้ามาใช้บริการถึงวันละ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะ แล้วก็ยังมีการสอนทำอาหาร มีเมนูทำอาหารมากมายนะคะสำหรับคนที่รักอาหารมังสวิรัติแล้วถือว่าปัจจุบันนี้เราก็รู้จักกันในนามวีแกนนะคะ จนทำให้ร้าน House Hill นะคะ โด่งดังมากจนเป็น signature ของเมืองซูริกนะคะ ที่ใครเดินทางไปที่ซูริกแล้วก็ไม่ควรพลาดในการไปชิมก็ที่เตรู้จักร้านนี้นะคะ เพราะว่าเตได้ขึ้นสายการบินสวิสแอร์นะคะ ซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ก็ได้มีอาหารมังสวิรัติเสิร์ฟบนเครื่องบินด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีการโฆษณาด้วยว่าร้านนี้เป็นร้านมังสวิรัติที่ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งแรกของโลกด้วยนะคะ และได้เปิดสาขาเพิ่มที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะชื่อร้าน ที บี บี Hill นะคะ ร้านนี้อาหารทั้งหมดในร้านประกอบด้วยแป้งธัญพืชนะคะ ผักผลไม้ ซึ่งเอาใจคนรักสุขภาพโดยเฉพาะ ซึ่งสโลแกนของเขาในการขายอาหารก็คือราคา สามสิบ ฟรังต่อวันนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากนะ ถ้าเทียบกับค่าครองชีพในประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วทำให้ร้านนี้ครองใจวัยรุ่น Gen Y วัยทำงาน ที่ติดใจแล้วมาลิ้มลองร้านนี้ วัฒนธรรมการรับประทานอาหารมังสวิรัตินะคะ เกิดขึ้นที่อินเดียที่จีนที่มาเลเซีย และที่แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะของฝั่งยุโรป พัฒนาร้านอาหารมีการปรับปรุงรสชาติอาหารเพื่อให้ทันสมัยและเอาใจคนในแต่ละยุคแต่ละสมัยตลอดเวลา และรวมถึงนะคะในบริษัทของคุณฮิวเนี่ยมีพนักงานที่ทำงานอยู่ในบริษัทเขานะคะ มาจาก สี่สิบ ประเทศทั่วโลกเลยทำให้คุณฮิวเนี่ยได้รับความหลากหลายทางวัฒนธรรมด้านอาหาร เพื่อเอามาปรับใช้กับร้านอาหารของเขา ซึ่งเตมองว่าอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะ ที่เราสามารถเอามาปรับใช้ในงานของเราได้นะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้เดินทางไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เตก็แนะนำเลยว่าร้านนี้ไม่ควรพลาดจริงๆ เป็นร้านเด่นร้านดัง ร้านเก่าแก่ ที่เป็นร้านอาหารประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยที่ใครไปที่เมืองซูริกนะคะ ไม่ควรพลาด ร้านนี้เปิด เก้าโมงถึง สามทุ่มนะคะ แล้วก็เมนูอาหารก็มีขายตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็นเลยนะคะ ก็ก็ไปเลือกชิมกันได้นะคะ ถ้าใครไปสวิตแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าไปไม่ถึงนะคะ ประโยคเด็ดของคุณฮิวนะคะ ที่เป็นทายาทรุ่นที่สี่ และสุดท้ายนะคะ สิ่งที่เตชอบมากและคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับการทำงานในทุกๆวันของทุกคนนะคะ คุณฮิวได้กล่าวไว้ว่า สิ่งที่ฉันชอบเป็นพิเศษเกี่ยวกับงานของฉัน ฉันสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกค้าได้โดยไม่ต้องทำร้ายสัตว์แม้แต่ตัวเดียว เราเสิร์ฟอาหารราว สี่สิบ ล้านจาน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ลองคิดดูสิว่ามีสัตว์กี่ตัว วันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เตและทีมงานด้วยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชมทาง Facebook กดติดดาวเพจ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เตด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเต แล้วก็ถ้าคนไหนถ้าใครดูคลิปนี้ทางช่อง YouTube นะคะ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตามช่องของเตด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาดูคลิปนี้นะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Techini สวัสดีค่ะ